16 ปีณตอนนี้ย้อนกลับไปอีก 36 ปีสาวน้อยผู้นี้ สาวน้อยมหัศจรรย์ พิมพา พรศิริ
เอามันสาวอยู่ตี
36 ปีที่แล้ว
สวดซัว
อายุ 16 ปีที่แล้ว
กีฬาเพิ่นลองสามเพลงหลังเปลี่ยนสุด เปลี่ยนใส่ พักผ่อนกินน้ำก่อนก็ได้ลูก เพิ่นลองสามเพลงแต่มันบ่เปลี่ยนสุดแต่มันกินน้ำกินหยังซับนา อันนี้ของหนูด้วยลูกเดียว
กับบ่เลิกกัน ว่างสร้างความ ซอยกันหักกัน ขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือด้วยจ้า ก่อนอื่นกราบนมัสการพระคุณเจ้า เจ้าอาวาสหนองกุ่มใหญ่ นะคะ แล้ววันนี้ถือว่าต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน ที่อยู่ในสถานที่วัดหนองกุ่มใหญ่แห่งนี้ แล้วก็พี่น้องทั่วประเทศที่กำลังรับชมอยู่นะคะ ดีใจนะคะได้มีโอกาสมาร้องเพลงบนเวที สาว ขอบคุณค่ะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะ วันนี้ได้มาอีกเทื่อหนึ่ง สำหรับพี่แดงพิมพา พรศิริ ได้มีโอกาสมาขึ้นด้านหน้าเวที ตอนนั้นอยู่ทางโดมค่ะ พี่ออกอยู่ทางโดม มื้อนี้มาพ้อพี่น้องชาวสามชัย สวัสดีค่ะ คืองามแท้จ้า
งามคือแม่เหรอเนาะ ตั้งแต่กี่ร้องเพลงแม่ประจำเลยนี่
เนาะ เอาแม่นบ่
บ่ได้นะ
เอาเพลงอันนั้นไม่พอ
เพลงหยัง
หนูจำได้คู่เอาเที่ยหนึ่งเที่ยที่สองบ่ได้พะโลงนั่นยางมา
โอ้ย
แม่นบ่แม่
นึกว่าเทื่อที่สองบ่ได้ผู้นั้นเมื่อยหลายพันนะ
แต่ว่าไม่เห็น บอกคือว่าสิพ่อหน้าพ่อตาอีแม่ยังซ้ำเก่าอยู่
โอ้ซ้ำเก่าค่ะ
แต่ว่าลูกหันเฒ่าก่อนแม่แล้ว อยากตุ้มหูกูแล้วกูเบิกเงินเขาซื้ออยู่
ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ขอบคุณบอสโจ ที่ให้พี่แดงพิมพา พรศิริได้มีโอกาสมาขึ้นด้านหน้าเวทีของเพิ่น แล้วก็เป็นโอกาสดีได้มีโอกาสมาร้องเพลงให้พี่น้องได้ฟังอีกเทื่อนึงนะคะ เพิ่นบอกว่าสาวน้อยมหัศจรรย์ อายุ 16 ปี คิดฮอดอดีตสิ
แม่
จักปีแล้วเอ้ย
ตอนนี้ก็อยู่ในวงการเพลงก็ได้ 36 ค่ะพี่น้อง
บวก16ขึ้นหลังมาที่นี่
มันได้เท่าใดล่ะบัดนี้
ว่ามัน
บวกไปบวกมาก็ได้อยู่ประมาณ 28
อันว่าเรื่องอื่นเนี่ยแต่จะบอกเรื่องอายุไหมพอ
ว่าแมนว่าความเอ่ยว่าเล่าคิดฮอดความเก่าความหลังสมัยตะกี้เป็นตาลูกเห็นอีหลาอุ๋งอิ๋งออกมา
ค่ะ
ไว้เดียวกัน
หลานน้อยหลานน้อย อย่าบอกว่าลูกเถอะ
เหรียญ
เรียนพุละที่ว่างสั่นละ
คันว่าหนูหลานนี่คืออยู่
โอ้แม่นบ่
แม่นพอ
โอ้
พี่น้องรู้ว่าเพลงของพี่แดงนี่เพลงหยังที่พี่น้องรู้จักที่สุดครับ
เพลงไหนคะ
เพลงหยังเอา
เลี้ยงกัน
แม่โม่จินตลาจะได้หาเอาไหล
จะจริงลูกดูซื่อๆอยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆลิงน้อย
เฮ้ยหน่อมือที่บอกว่า
อีปา
อยู่ซื่อ
แล้วมีแตกๆแล้วสตาร์ทเครื่อง
ราจำหลายเพลงอย่างเอา
นั่นนั่นนั่น
เพลงคือกบนอนเม่นมาแล้วแม่เพิ่นก็ได้
จะมาบอกคือหลาย
เอาเมียลองสุพีกับลองคนฟังสะก่อน
แม่ เมื่อไหร่มาได้ใส่เข้านี่เพลงคือกบนอนเม่น
เอาเป็นว่าจำว่าได้กับที่พาย้อนไปในอดีตอ่ะเพื่อได้น้ำกันสันเด้
เบเล่นเนี่ยนะ บูลี่ดังเลยดัง
เจ้าจะพากันสั้นหลายกว่าสิสั้นน้ำ
แต่ละคนแต่ละคนแต่ละของปลอมปลอมปลอมทั้งสิ่งของ
สั้น
ไผว่าไผว่าไผว่า
หลานนี่เขาทั้งขาด
แม่นี่
เดี๋ยวมันสิงอกขึ้นมาจังเก่าน่ะ
อ่ะเดี๋ยวพาพี่น้องย้อนไปสู่อดีตในช่วงปลายปี29ให้พี่น้องลองฟังเบิ่ง
นี่ก็ปลอมดิ
ลูกออกมาเอากระตาแม่มันออกมาเอากระคุ
ครับพี่น้องคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมคลิปหน้าบอกกันไหมครับ EP หน้าเนี่ยครับผม เจอกันใหม่ครับ ไปแล้วครับผมบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมช่องอั่งเปาระเบิด Official บ๊ายบาย